สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม CBR 500R ปี 2019 สีดำสวยเลยนะครับ ของแต่งก็มีนะครับ ของแต่งก็มี พร้อมออกทริป พร้อมขับไปทำงาน พร้อมขับไปเที่ยวแล้วนะครับผม 500 cc เนี่ยเป็นผมว่าเป็น cc ที่กำลังพอดีมาก ๆ เลยนะครับ ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ใช้ออกทริปนะครับ ขี่เที่ยวขี่เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันหรือค่า service อะไรต่างๆ ก็ถูกนะครับ ไม่ได้แพงเลยนะ แล้วก็มือหนึ่งนี่ก็ราคาก็ขนลุกอยู่นะ มือหนึ่งเนี่ยคันนี้ออกศูนย์มา 203,000นะครับ202,000 203,000นะครับ มาถึง Bike Nice Shop นะ สภาพแบบนี้ของแต่งแบบนี้ 9 ไม่ใช่ไม่90,000ดิเดี๋ยวมันถูกไปนะ 109,000 บาทนะครับผม เงินสด 109,000 บาท จัดไฟแนนซ์ 115,000 บาท ออกรถ 8,000 บาท ผ่อน 4,000 5 ปีหรือเปล่าพี่ ไม่ 4,000 3 ปี 3,200 4 ปี 2,800 5 ปี 2,000 กว่าบาทนะ 5 ปีออกรถ 8,000 จบเลยนะครับ ได้สภาพแบบนี้ด้วยนะ ของแต่งก็มีนะ โอเค ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผม เรามาดูรอบคันของแต่งมีอะไรบ้างสภาพเป็นยังไงนะ กระจก แต่งมาของทรงริซูมานะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ใส่มาด้วยนะ นี่ชิวนี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะ 500R ตรงรุ่นนะครับ Made in ปทุมธานีของแท้นะ <laughs> ปทุมธานีของแท้ นะครับผม อ่ะ ของแต่งจุกจิกประมาณนี้นะ อ่ะมาดูประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะ นี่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  ครอบเขาเรียกว่าครอบ ข้างหน้าคาร์บอนก็ใส่มาด้วย นี่กระปุกเบรก G GR นะใส่มาประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับผมนี่นะ ฝาถังน้ำมัน H2C นะครับ กันรอย H2C ประมาณนี้นะครับผมมาประมาณไหน ยางเหลือใช้ยาวๆนะรถโซ่ 2 นะครับผมกาดหม้อน้ำ H2C นะคอท่อใสๆนะครับผม ชุงสีก็สวยนะครับอ่ะสวยๆเนียนๆนะครับผมมาประมาณนี้นะประมาณนี้เลย นะครับผม คือ 500R เนี่ยส่วนมากเนี่ย ผมว่ามันใช้สะดวกมากเลยนะ เอางี้ดีกว่านะครับ มันใช้โคตรสะดวกเลยนะครับผม มาเรามาดูนะกันล้มนะครับ กันล้มใส่มาให้ด้วย กันล้มแพงนะกันล้มอย่างดีนะครับผมนี่ไง โซ่สเตอร์เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับผมบางโซ่เนี่ยผมเห็นหลายคันแล้วนะใช้ของ CB 300R นะมันจะใหญ่แล้วมันบังได้จริงนะมันบังโคลนได้จริงนะ ประมาณนี้นะอ่ะทุกสีก็สวยนะครับประมาณนี้ข้างหลังก็สวยนะยางหน้าหลังรถโซ่2นะครับก็ดอกเหลือเยอะใช้ยาวๆนะครับ ท้ายสั้น H2C แพงนะตรงรุ่นนะครับผมมีไฟส่องท้าย แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวเดิมนะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้ อ่ะมาฝั่งนี้นะ ผมว่าของแต่งจุกจิกก็สวยดีนะครับ ไม่ได้เยอะเกินไปนะ ผ้าเบรกนะครับ เต็มนะครับผ้าเบรกเต็มๆนะ จานเบรกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ไม่สึกเลยนะ ท่อเดิมโรงงานนะ ท่อเดิมๆโรงงานสวยๆนะครับ ประมาณนี้นะ กันคันอันนี้ก็กันล้มฝั่งนี้ก็ใส่มานะครับผมอ่ะอันนี้ก็แต่งมาด้วยนะ จุกจุกจุกจิกนะ เครื่องสวยๆเนียนๆนะ อยากให้เห็นข้างในจังเลยนะประมาณนี้ชุดสีก็สวยนะ ประมาณนี้เลยนะครับเห็นชุดสีสวย จานเบรกฮะโอ้โหใส่กิ้งนะจานเบรกใส่กิ้งผ้าเบรกเต็มๆฮะผ้าเบรกหน้าหลังเต็มใช้ยาวๆไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคันนี้จบละนะ เบาะก็สวยๆนะเบาะสวยๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะ นี่ถังอะไรก็สวยๆนะ นะ ข้างบนก็โอเคมีของแต่งบ้างเล็กๆน้อยๆนะจุกจิก พอเป็นกระใสแล้วกัน <laughs> ไม่แต่งเลยมันก็จะ แปลกๆหน่อยนะ เอามาดูเลขไมล์นะ 17,000 กิโล กุญแจ2ดอกบุ๊กครบนะครับ มาสตาร์ทเครื่องกัน เป็นไง สวย ใสเน้นเดิมนะ เน้นเดิมๆเลยนะครับ นี่ นี่เน้นเดิมๆเลยนะ บล็อกเครื่องรุ่นนี้นะครับ ดูแล service ตามระยะนะครับ นู่นฮะทะลุแสนโลนะครับแสนโลสบายๆครับบล็อกเครื่องรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็น CB 500F นะครับจะเป็นCB 500X หรือ CBR 500R นี่บล็อกเครื่องรุ่นนี้ยังทนจริงนะ ทนแบบโอ้โหใจหายเลยนะ ทนจริงนะทนจริงๆนะครับผมอ่ะ ใครสนใจก็ทักมานะครับผมเข้าแล้วนะสีดำนะครับผมตอนนี้ CBR 500R ผมอยู่น่าจะติดจองไว้แล้วครับเหลือคันหนึ่งนะแล้วเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมก็ สภาพประมาณนี้เลยนะใครสนใจไงก็ลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับผม 500R หล่อๆนะ หล่อๆนะก็ออกรถไม่แพงครับออกรถแค่ 8,000 บาทนะผ่อน 2,800 นะ5 ปีนะครับผมผ่อน 3,200 4 ปีเท่านั้นโอ้โหได้ 500 เลยนะออกรถไม่แพงนะฟรีค่าบริการทุกอย่างเหมือนเช่นเดิมนะครับผม Bike Nice Shop นะเอารถหล่อๆอย่างนี้ไปขับเลยนะครับผม โอเคนะก็อย่างที่บอกฮะเงินสด 109,000 บาทนะครับผม 109,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 105,000 บาทนะ ก็ ประหยัดมือหนึ่งโอ้โหประหยัดถ้าเทียบกับมือหนึ่งเนี่ยประหยัดมันประหยัดเยอะมากนะ Bike Nice Shop ไม่ต้องห่วงเรื่องการประหยัดนะถ้าเทียบกับมือหนึ่งนะประหยัดเยอะนะ อ่ะเป็นทางเลือกนะครับผม ใครสะดวกใครรวยนะครับใครมีตังค์เยอะก็ไปมือหนึ่งฮะสบายๆนะครับไปมือหนึ่งสบายๆนะโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ขอบคุณครับ